โอเค คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบลบ mod เนาะ ก็ลบ mod skin ที่เราลงไปเนาะ นี่ ก็จะแบบมี mod อะไร ที่เราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เออ mod ทั้งหมดเนี่ยที่เราลงไปนะครับนะ ก็วิธีที่หนึ่งนะ ก็ทำตามเลย ก็กดรูปเฟืองตรงนี้นะ จากนั้นก็ logout ไปเลยนะ นี่ logout ไปนะ ก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับนะ จากนั้นก็คืนค่าตรงนี้นะ รูปอันเนี้ย คืนกดคืนฟื้นคืนค่าไปเลย กดไปเลย นะ เนี่ยแค่เนี้ย ก็ให้เราทำการกดเข้าเกมเลยนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึง เพิ่งแป๊บนึง นี้เราต้อง อันนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ ไม่ต้องทำตามนะ ก็เมื่อคืนค่าเสร็จก็ให้เรากดเข้าเกม เข้าเกมเลยแบบเมื่อกี้ เออ กดเข้าเกมเลย อืม ถ้ามันได้มันก็จะโหลดเร็วๆ เนี่ย อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับนะ อ่า วิธีที่หนึ่ง เราก็ล็อกอินเข้าเกมตามปกติเลย นะ ล็อกอินไป อันนี้เราล็อกอินไปเลยนะ เออ ล็อกอินไปเลย เดี๋ยว ขอเบอร์ไว้ด้วยแล้วกันนะ มันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขให้เห็นทำไมไม่รู้ โอเค เมื่อเราแบบ คืนค่าอะไรแล้วเราเข้าเกมแล้วเรามาดูตัวละครกัน นะ ก็จะกลับเป็นร่างปกติหมดทุกตัวแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราคลิกไปดู เนี่ยเห็นปะ เนี่ยวิธีการลบ skin นะ มันยากตรงไหน ก็คือคืนค่าตัวเกมนั่นแหละนะ เนี่ยนะ บางทีมันอาจจะ bug เรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็น่าจะเล่นกันได้แหละ เออ นะ แล้วก็ วิธี <coughs> แล้วก็วิธีที่สองนะนะ ก็วิธีที่สองเนี่ย จะเป็นการสำรองไฟล์ข้อมูลไว้ทั้งหมดนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไง นะ ต้องไล่ไปก่อนเลยว่าการสำรองข้อมูลไฟล์เราเนี่ย จะต้อง จะต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนที่เราจะลงไฟล์เลย นะ ก่อนที่เราจะลงไฟล์หมดมอดอะไรทั้งหมดเนี่ย ก่อนเลยนะ ก่อน ก่อนทุกอย่างอันดับแรกเลย ก็ให้เราเข้าไปที่ Android ก่อน นะ เราเข้าไปที่ Data เข้าไปที่ ตัวเกม อาร์ วี แล้วก็สำรองไฟล์ข้อมูลเนี่ย เนี่ยให้เรา Copy มา แล้วก็มาวางที่นะ ที่ที่ไหนก็ได้ที่มันว่างอ่ะเออแล้วเราก็วาง นะ อันนี้ก็จะวางไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกันวาง นะ เนี่ย ก็สำรองไฟล์ไว้นะ อันนี้ต้องสำรองก่อนก่อนที่เราจะลงจะลง mod เลยนะ ต้องสำรองก่อนนะ เข้าใจไหม เขาแบบ ก่อนที่จะลงไฟล์อะไรอ่ะสำรองไฟล์ข้อมูลไฟล์ตัวนี้ไว้ก่อน เออก่อนที่เราไปยุ่งกับตัวเกมมันอ่ะก่อนที่เราจะไป เอาไฟล์นั้นไปยัดใส่ไฟล์อ่ะเออ นะ ก็ต้องสำรองไฟล์ตัวเกมตัวนี้ไว้ก่อน อืมน่าจะเข้าใจกันแหละ อธิบายอย่าง เออเข้าใจอยู่ละ <laughs> นะ เนี่ยคือเราสำรองไฟล์แล้วไงเออเราสำรองไฟล์แล้วใช่ป่ะ อันเนี้ย เราต้องสำรองไว้หมดเลยนะ อืมสำรองปุ๊บนี่ ให้เราทำการ เราจะเอาไฟล์ mod ไฟล์อะไรไฟล์ hack map อะไรเนี่ยมันลงอ่ะ เราก็ต้อง สำรองไฟล์ตัวนี้ไว้ก่อนนะ นะแล้วเราก็ไปลงสามารถไปลง mod skin ลงอะไรได้หมดเลย นะ โอเค เนี่ยสมมุติว่าเราจะลง mod skin นะเราก็ทำงานแตกไฟล์แล้วเราก็จะได้ Android ออกมาแล้ว ก็เข้าไปที่ไฟล์ นี่ Copy มาแล้วไปวางเลย นะ นี่ ปึ๊บ เนี่ย ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะอาจจะ ไม่รู้อ่ะ นะ อันนี้คือการลงลง mod นะเออไม่ใช่การ การลงไฟล์อ่ะเออการลบอะไรวะ การลบ mod skin จบไปแล้วนะเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ที่เราลงไฟล์ทับไป คือเราลง mod skin ไป เนี่ยก็ทำทำให้ดูแบบ แบบทุกอย่างเนี่ย ก็ขี้เกียจไปไล่ลบทีละตัวทีละอย่างทีละ เห็นปะเนี่ยเราลง mod skin แหละเนี่ย ลง mod skin แหละ นะ เนี่ย ก็แค่เนี้ยลง mod skin นะ อ่ะ ก็มีแบบทุกตัว นะ ก็หาโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเออ นั่นแหละ ก็ใครที่อยากลองเล่น skin แบบ สุดเท่แบบสุดสวยอะไรเงี้ยก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ก่อนจะซื้อ skin จริงนะ เออ เนี่ย เห็นปะ โอเมนเนี่ย มันเนี่ย มีหมดนะมีมีทุก skin อ่ะเออ มีทุก skin แต่ว่าอาจจะยัดไม้ไม่หมดนะ เออนะเดี๋ยวเราจะลบ mod skin ดูนะเออเมื่อกี้ เราลง mod skin แล้วเราอยากลบนะเข้าไปที่นี่ นะเราเข้าไปที่ดาวน์โหลด เนี่ยไฟล์ที่เรา สำรองไว้เนี่ยสำคัญมากนะ เนี่ยไฟล์ที่เราสำสำรองไว้เนี่ยเออเราก็ปี้แล้วก็ไปวางเลย ไปวาง นะ นี่ ลบ mod skin ลบ mod skin โอเค เรียบร้อยแค่นี้เราก็ เอาไฟล์ เอาไฟล์แบบค่าเดิมมาทับ กับไฟล์ค่า mod แล้ว แล้วเข้าเกมครับ เดี๋ยวขอเปิดปิด Wi-Fi ก่อน เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเครือข่ายนะ แล้วกดเข้าเกมเลย นะวิธีแรกอาจจะง่ายหน่อยนะ ก็เข้าเกมไปแล้วคืนค่าตัวเกมเนี่ยง่ายจบเสร็จเลย วิธีที่สองเนี่ยก็คือการสำรองไฟล์แล้วเอาไฟล์ไปทับไฟล์ mod อาจจะ ไม่เข้าใจสำหรับคนที่ไม่เข้าใจแหละ คนที่เข้าใจก็เออเข้าใจง่าย ก็ ก็จะทำได้ง่ายนะ เนี่ยเห็นปะ ก็เนี่ย ไม่มีอะไร นะ mod skin ก็หายไปหมดละ เนี่ย ไป ตัวอะไรก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่รูปปงรูปปกอะไรก็ไม่มีอะไร
I.
เนี่ย ก็ เป็นตัวปกติเปล่าๆ
I am heaven's will.
โอเคนะนะก็สำหรับวิธีการลง mod skin เออไม่ใช่วิธีการลบ mod skin แต่ถ้าใครอยากลง mod ไปโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ วิธีการสำรองข้อมูล วิธีการ เอาไฟล์ เออไม่อธิบายแล้วนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ